สวัสดีทุกท่านด้วยเนี่ยผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่มังงะเรื่อง Black Clover กับการวิเคราะห์และสรุปมังงะอย่าง ยังเหน็บแนมในมังงะตอนที่ 355 ก็มังงะในตอนนี้จะมีชื่อตอนว่าเจ้าชายแห่งดวงดาวเท้าความถึงมังงะในตอนก่อนมังงะในตอนก่อนเนี่ยกลุ่มของลูเซียสเนี่ยก็ได้บุกมาแล้วที่อาณาจักรโคเวอร์และเหมือนการปรากฏตัวมาของมอร์เกนเนี่ยจะทำให้ทุกคนเข้าใจผิดว่ามอร์เกนเนี่ยคือนักและแล้วแจ็คก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสมาคมโดนัทโดยการถูกการโจมตีครั้งเดียวของมอร์เกนก็สมกับเป็นแจ็คกันเนื้อผมเจ้าพ่อกระสอบทรายแห่งแบล็คโคเวอร์จริงๆตัดมาที่มังงะในตอนล่าสุดมังงะในตอนนี้เนี่ยตัดมาหาแจ็คเดอะริปเปอร์แจ็คเดอะริปเปอร์ในตอนนี้เนี่ยถูกโจมตีกลายเป็นรูนึกว่า Hollow ยามิเนี่ยก็ได้พุ่งตัวมาจับร่างของแจ็คไว้และจากนั้นยามิเนี่ยก็ได้คิดในใจแจ็ค เจ้าหมอนี่คงสายตาของยามิที่กำลังมองมาหาร่างของแจ็คเนี่ยบอกเลยว่าในตอนนี้ยามิเนี่ยโคตรรู้สึกหมดหวังแต่แล้วในจังหวะนั้นเนี่ยก็ได้มีเวทต้นไม้ในการเข้าโจมตีลูเซียสและการโจมตีนี้เนี่ยคือการโจมตีมาของวิลเลียมแวนเจนวิลเลียมแวนเจนตอนนี้เนี่ยกำลังพุ่งมาหาลูเซียสตัวเขาตอนนี้เนี่ยก็ได้คิดในใจเพราะมีท่านจูเลียสอยู่ถึงได้มีตัวเราในตอนนี้สิ้นความคิดนั้นวิลเลียมแวนเจนเนี่ยก็ได้พูดออกมาขอเดิมพันด้วยชีวิตฉันอาจจะหยุดแกให้ได้เรียกได้ว่าคำพูดคำจานั้นสุดฮึกเหิมแต่ว่าพลังเวทนั้นไม่สามารถทำอะไรลูเซียสได้เลยลูเซียสเนี่ยก็ได้พูดกลับมาขณะที่เขาเนี่ยกำลังใช้เวทในการป้องกัน เสียใจด้วยนะคู่ต่อสู้ของเธอนะไม่ใช่ฉันหรอกสิ้นคำพูดนั้นเนี่ยลูเซียสก็ได้โจมตีวิลเลียมแวนเจนด้วยพลังเวทกาลเวลาแน่นอนนะฮะว่าในตอนนี้เนี่ยแขนของวิลเลียมแวนเจนเนี่ยกำลังเสื่อมสลายส่วนชาร์ลอตที่กำลังดูการต่อสู้ในตอนนี้ตัวเธอเนี่ยถึงกับหน้าเสีย วิลเลียมแต่ว่าคำพูดตะโกนแค่วิลเลียมเนี่ยคงไม่สามารถหยุดการโจมตีของลูเซียสได้ตัดมาที่ฝั่งของลูเซียสลูเซียสในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดต่อ พวกเธอน่ะไม่มีพลังที่จะต่อต้านหรอกเอาล่ะถ้างั้นล่ะก็ การพิพากษาครั้งสุดท้ายนะขณะที่ลูเซียสเนี่ยกำลังพูดอยู่แสงที่กำลังส่องมาจากฟ้าเนี่ยก็ได้มีอะไรบางอย่างนะฮะกำลังบินเหาะไปด้วยพลังพลังพวกนั้นเนี่ยกำลังจะโจมตีลงมาเรียกได้ว่าในตอนนี้เนี่ยนักเวทของอาณาจักรโคเวอร์เนี่ยถึงกับตกใจแสงนี่มันแสงอะไรกันนะจำนวนของมันกับระดับพลังเวทนะร้ายกาจขนาดนี้เลยงั้นเหรอหยุดมันไม่งั้นอาณาจักรโคเวอร์ต้องพังพินาศแน่ บ้าไปแล้วงั้นเหรอของแบบนี้นะจะไปหยุดได้ยังไงกันเล่า จะปกป้องไว้ได้ยังไงกันสิ้นคำพูดชาวเมืองการโจมตีวันพิพากษาเนี่ยก็ได้มาถึงการโจมตีจากฟากฟ้าด้วยลำแสงเนี่ยก็ได้พุ่งมาหลายแฉกมากในตอนนี้เนี่ยชาวเมืองทุกคนนะฮะต่างกำลังใจจดใจจ่อโดยที่เขาเนี่ยไม่ได้มีการไล่เวทป้องกันอาเหวอะไรเลยไม่ต้องพูดถึงสมาชิกของแต่ละหน่วยนะฮะเงียบกิ๊บคือได้แต่รอให้การโจมตีพวกนี้มาถึงและเมื่อการโจมตีพวกนั้นกำลังพุ่งมาที่อาณาจักรโคเวอร์และแล้ววินาทีนั้นดวงดาวของยูโนะเนี่ยก็มาต่อรูปร่างกันและก็ได้ป้องกันการโจมตีนั้นอย่างที่ได้มีการเกริ่นไปก่อนหน้าว่าพลังดวงดาวของยูโนะเนี่ยจะมากขึ้นก็ตามพลังเวทของยูโนะและเหมือนในตอนนี้ดวงดาวพวกนั้นเนี่ยจะมากกว่าในตอนนั้นหลายโขทำให้พลังของลูเซียสเนี่ยไม่อาจเข้าถึงอาณาจักรโคเวอร์ได้และแล้วพลังเวทพวกนั้นเนี่ยก็ได้หายไปเรียกได้ว่าในตอนนี้ชาวเมืองเนี่ยถึงก็ตกใจแสงตะกี้มันคืออะไรกันนะ ป้องกันการโจมตีเมื่อหือมานั่นเหรอ เอ๊ะทำไมที่อาณาจักรโคเวอร์ถึงมีดาวทั้งที่ไม่ใช่ตอนกลางคืนกันล่ะ ขณะที่ในตอนนี้ชาวเมืองเนี่ยกำลังตกใจกัน วินาทีนั้นตัวของยูโนะนะฮะกำลังยืนหล่ออยู่ ยามิในตอนนี้เนี่ยก็ถึงเวลาในการเป็นโฆษกนักพากย์ในช่วงเวลา1 ปีกับอีกหลายเดือนมานี่ เจ้าหมอนี่แข็งแกร่งขึ้นขนาดนี้เลยงั้นเหรอ และภาพก็ได้ตัดมาหาวิลเลียมแวนเจนวิลเลียมแวนเจนในตอนนี้นะฮะนึกถึงในตอนที่อาณาจักรโคเวอร์เนี่ยกำลังถูกโจมตี และในตอนนั้นจูเลียสเนี่ยใช้เวทในการย้อนเวลาโคโลอานาตาซิสในการป้องกันทำให้ตอนนี้วิลเลียมที่ได้มองเนี่ยนึกถึงในวันเหล่านั้นทำให้ตอนนี้วิลเลียมเนี่ยถึงกับตาโตแล้วก็ได้มองหน้ายูโนะจากนั้นตัวเขาเนี่ยก็ชี้ไปหายูโนะแล้วก็ได้คิดในใจว่า นี่ตัวเธอน่ะแข็งแกร่งกว่าฉันแล้วงั้นสินะ จากนั้นวิลเลียมเนี่ยก็ได้พูดออกมา เธอคือ หัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองยูโนะจากนั้นภาพของมังงะก็ตัดมาหายูโนะอาจารย์ในตอนนี้เนี่ยกำลังพยายามวาดให้ยูโนะดูหล่อนะฮะโดยการวาดไม่เห็นลูกตายูโนะในตอนนี้เนี่ยก็ได้พูดจาแอคหล่อไป ฉันน่ะไม่ยอมยกโทษให้แกเด็ดขาด ลูเซียสโซกติส แต่ว่าไม่ได้จะโค่นแกเพราะยกโทษให้ไม่ได้ แต่ก็เพราะว่าฉัน คือคนที่จะเป็นจักรพรรดิเวทมนต์ขณะที่ในตอนนี้ยูโนะกำลังพูดดวงดาวเขาในตอนนี้เนี่ยก็ได้ลายล้อม ส่วนลูเซียสในตอนนี้เนี่ยก็ไม่มีท่าทีในการเกรงกลัว ฉันต้องบดขยี้เธอเอง กับมือของฉันจริง ๆ ด้วยงั้นสินะ และแล้วมังงะเรื่อง Black Clover ก็ได้จบลงไปเนี่ยผมมังงะในตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะว่ามังงะอาทิตย์หน้างดหรือไม่มังงะอาทิตย์หน้าไม่ได้งดนะครับผมเพราะว่าพล็อตเรื่องอาจารย์ได้คิดไว้หมดแล้วพล็อตเรื่องเหมือนกับทุกทีที่ผ่านมานะฮะพระรองโดนตบเนี่ยผมแรกๆพระรองมาโชว์เทพก่อนนะฮะทำเป็นสู้กับลาดบอสสุดท้ายพระรองก็โดนตบนะครับผมโดนตบเสร็จปุ๊บแอสตาโผล่มาทีหลัง ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกันเนี่ยผมเจ้าพ่อเพ่ของเราแอสตาไม่ยอมมาพร้อมเพื่อนชอบให้เพื่อนโดนตบไปก่อนน่ะ เป็นอะไรไม่รู้นะฮะชอบปล่อยให้เพื่อนรักยูโนะเนี่ยโดนตบก่อนยูโนะกูก็คือต้องโชว์พลังเวทก่อนนะฮะเดี๋ยวตอนต่อมาคือพล็อตเดิม ก็คือแบบย้อนอดีตไปเลยนะฮะว่าฝึกฝนอะไรมาแบบโอ้โหการฝึกมันยากลำบากมากเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะเป็นพระรองและเขาเนี่ยก็มีโคเวอร์สี่แฉกและแม้แต่ว่าเขาเนี่ยจะมี2พลังเวทแต่ว่าเขาเนี่ยก็ฝึกฝนด้วยความยากลำบาก ดวงดาวเขาแต่ดวงในตอนนี้เนี่ยเขาสามารถใช้พลังเวทพร้อมกับการใช้สปิริตได้แล้วทุยแนวนี้แน่นอนมังงะ Black Clover แม่งแทบไม่ฉีกเลย คนอ่านไม่ใช่แค่ผมนะฮะที่คิดอย่างนี้ มึงไปอ่านคอมเมนต์ในมังงะพัดดิ พูดแบบเดียวกันหมดเลยว่าอาจารย์มึงไม่มีพล็อตอื่นแล้วเหรอ ถามจริงนะช่วงเนี้ยมังงะเป็นอะไรเนี่ย Black Clover เนี่ยไม่ใช่ผมคนเดียวนะฮะหลายเสียงก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า โอ้โห โชว์หล่อลงไปนอนก่อนเนี่ยดูคอมเมนต์นี่เลยนะฮะ คือพูดจริงนะ แต่ละคอมเมนต์น่ะเหน็บแนมไอ้เหี้ยแล้วคนเสือกกดไลค์ด้วยมึงจะ <laughs> คือกูไม่รู้ว่าทำไม Black Clover มาถึงจุดนี้เว้ยคือจุดที่มันก่อนจะมาถึงจุดนี้อ่ะมันเป็นมังงะที่ดีมากๆเรื่องหนึ่งอ่ะคือไม่รู้ทำไมจริงๆนะ น่าจะเป็นเพราะว่าพล็อตเรื่องส่วนหนึ่งอ่ะกับอีกอย่างหนึ่งเลยคือการอวยยูโนะที่มันมากเกินไปอ่ะและภาคสุดท้ายในภาคนี้เนี่ยมันเป็นภาคสุดท้ายที่ดูกระจอกงอกง่อยแล้วก็คาดเดาง่ายหมดเลย คือจากคำพูดของวิลเลียมกับยามิที่ได้มองไปเนี่ยบอกเลยว่าในตอนนี้นะยูโนะแม่งเก่งสุดแล้วในอาณาจักรโคเวอร์ทั้งที่ความจริงแม่งทำสคริปต์มาแค่ปีหน่อยเองอ่ะแม่งเก่งข้ามหัวยามิกับวิลเลียมขนาดนี้เลยเหรอไอ้เหี้ยแล้วมีการอวยด้วยนะ เธอนั่นน่ะก็เป็นได้นะหัวหน้าหน่วยรุ่งอรุณสีทองอ่ะอีสัตว์อีแม่เย็ดโอ้โหตอนแรกแม่งอวยพลังตอนหลังแม่งอวยยศไปอีกไอ้เหี้ยสักพักตอนท้ายยูโนะพูดปิดนะฮะว่าความฝันกูเนี่ยจักรพรรดิเวทโอ้ยเอาไปหายูโนะดูดเลยมาวะเนี่ยนำซ้ำกว่านั้นนะภาคท้ายของ Black Clover เนี่ยผมกล้าพูดเลยว่าแต่ละตอนเนี่ยมันแลสั้นไปหมดเลยเว้ยที่ผมรู้สึกสนุกอยู่จริงๆนะมีแค่ตอนเดียวเองคือตอนที่ได้เห็นน้องสาวของยามิอาบน้ำในออนเซ็นอ่ะคือตอนนั้นแม่งหนุกจริงเว้ยมันเป็นตอนที่แบบใส่อารมณ์ได้คือตอนนี้คืออะไรวะเนี่ยคือมันไม่ใช่ไงแล้วคุณลองไปดูนะคุณไปพิมพ์อย่างนี้ในกลุ่ม Black Clover Thailand ไม่ได้ด้วยไอ้เหี้ยคุณโดนลุมนะไอ้สัตว์กูโดนแล้วไอ้เหี้ยกูบอกเลยว่ายูโนตัวอวยกูพูดแค่เนี้ยไอ้เหี้ยคอมเมนต์ด่ากูไอ้สัตว์จนแบบผมในตอนนั้นคืออยู่กลุ่มนั้นไม่ได้อะต้องออกเลยอะ <laughs> กลุ่มนี้แม่งโหดเว้ย Black Clover Thailand อะเอาละนะฮะในตอนนี้เนี่ยในที่สุดผมก็ได้มีเพื่อนแล้วนะฮะถึงคอมเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นแบบผมกันหมดคนกดไลค์ส่วนมากก็คือกดไลค์คอมเมนต์ที่แบบเป็นแนวแบบ diss หรือว่า blame มังงะเรื่องเนี้ยให้อาจารย์เขารู้ว่าช่วงเนี้ย Black Clover มันมาถึงทางตันแล้วเหรอ นอกจากการที่ยอดอ่านมังงะ Black Clover จะลดลงแบบฮวบฮวบฮวบแล้วนะจากที่ในตอนแรกนะฮะอยู่อันดับ 2 อันดับ 3 นะครับช่วงหลังเนี่ยผมเจอ Chainsaw Man จูสึนะครับผมที่ได้กลับมาเขียนใหม่ Dragon Ball Super เนี่ยผมแม่งล่อซะ Black Clover กูตกมาอยู่อันดับ 8 ก็ต้องยอมรับแหละว่าช่วงหลังเนี่ยความสนุกมันน้อยลงจริง แต่ว่าถึงแบบนั้นแล้วเนี่ยคนที่ยังตามอยู่ก็ยังมีนะฮะอย่างผมเนี่ยก็คือความสนุกมันน้อยลงนะฮะแต่ผมก็อยากรอดูว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอาจารย์แม่งจะให้ใครเป็นแบบจักรพรรดิเวทวะก็คือเราอ่านมาตั้งนานแล้วนะ300 กว่าตอนเราจะมาหยุดในตอนที่350 354อะไรเงี้ยเป็นไปไม่ได้นะฮะมันตามมาขนาดนี้นะผมขออย่างเดียวนะฮะอยากให้ซิสเตอร์เนี่ยโดนแอสซ่าสักทีนึงอ่ะแม่งเอ้ยเอาให้สินกระเจิงเลย <laughs> ล้อเล่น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 ผมพูดเล่นผมพูดเล่นเนี่ยผมโอเคมองข้ามไปก่อนคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ